คนเชื่อไหมคะว่าในชีวิตเรามีชีวิตอยู่ได้แค่เพียง 28,000 วันเท่านั้น สวัสดีค่ะพบกับอายช่องนี่แม่ค้าเองนะคะช่องที่จะแนะนำความรู้เกี่ยวกับการวางแผนการเงินให้กับเพื่อนๆและทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยค่ะ ในช่วงชีวิตของทุกคนเรานะคะแบ่งออกได้เป็น4ช่วงค่ะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเราอยู่ได้แค่ 28,000 วันเท่านั้นนะคะไอก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้การวางแผนการเงินในแต่ละช่วงวัยเริ่มจากวัยแรกเลยนะคะตั้งแต่เราเกิดจนถึงอายุ 20 ปีในช่วงนี้นะคะเราจะเรียกว่าช่วงวัยเรียนแน่นอนค่ะว่าหลายคนไม่มีรายได้เข้ามาในช่วงนี้หรือว่าหลายคนอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพื่อเก็บเงินเอาไว้ใช้ในอนาคตนะคะหรือว่าใช้จ่ายค่าเทอมค่ากินค่าอยู่ค่าหอพักแบบนี้นะคะแล้วอีกช่วงหนึ่งนะคะคือช่วง 20-40 ปีนะคะช่วงนี้ไอเชื่อว่าทุกคนก็จะฝากชีวิตไว้กับงานประจำนะคะ คนนะคะเริ่มที่จะทำงาน ซื้อบ้านซื้อรถแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวกันในช่วงวัยนี้นะคะมาถึงอีกช่วงหนึ่งนะคะคือช่วง 60-40 ปี ในช่วงนี้ค่ะไอมั่นใจว่าหลายครอบครัวก็ลูกโตแล้วงานธุรกิจที่ทำก็เจริญรุ่งเรืองแล้ว อาจจะมีรถคันที่2 3 4หรือว่าซื้อบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังในช่วงวัยนี้นะคะช่วงวัยที่อายุ 20-60 ปีนะคะแน่นอนว่าถ้าใครอยู่ถึงส่วนมากจะมีรายได้เข้ามานะอีกช่วงหนึ่งอายุนะคะที่น่าเป็นห่วงก็คือช่วง 60 จนถึง 80 นะคะในช่วงนี้นะคะ หลายคนนะคะก็จะกังวลและว่าสุขภาพของเราจะเป็นยังไง ลูกหลานเราจะมีงานทำหรือเปล่า จะไปกังวลกันเรื่องสุขภาพมากขึ้นบางคนก็ยังกังวลไปถึงว่าจะมีเงินใช้ไปยันไหมนะคะ วันนี้นะคะไอจะมาฝากคำถามก่อนนะคะว่า ถ้าทุกคนนะคะไม่สามารถทำงานได้จนถึงอายุ 60 แล้วอะค่ะ ใครนะคะจะมาช่วยสานฝันตรงนี้ต่อให้ครอบครัวเรานะคะ ไหนจะบ้านไหนจะรถถ้ายังทำงานได้ถึง 60 แน่นอนค่ะมีแน่นอนแต่ถ้าไม่ถึงล่ะคะ ใครจะเป็นคนช่วยจัดการตรงนั้น แล้วถ้าซื้อมาแล้วตอนอายุ 30 แต่ไม่สามารถทำงานได้ถึงอายุ 60 ใครจะมาช่วยจัดการตรงนั้นต่อ แล้วถ้าทุกคนลองคิดตามนะคะ ถ้าทุกคนไม่สามารถอยู่ได้จนถึงอายุ 60 สิ่งที่ทุกคนกังวลมันจะเป็นเรื่องอะไร แน่นอนค่ะ อาจจะเป็นเรื่องใครจะช่วยดูแลครอบครัว ใครจะช่วยทำตามความฝันของครอบครัวเรา แล้วเงินเกษียณ เราจะเอาที่ไหนมาชามไว้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ไอจะมาตีแผ่ ว่าเราจะทำยังไงที่ทำให้เรา มี เงินใช้แม้ว่าเราจะไปทำงานไม่ได้ค่ะ